กองบังคับการควบคุมที่ หนึ่ง ขออนุญาตบรรยายสรุปผลการปฏิบัติงานที่สำคัญ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อกรุณาทราบดังนี้ การเฝ้าตรวจและป้องกันชายแดน สถานการณ์ภายนอกประเทศ ด้านการทหารกองพลทหารราบที่ สี่ กระทำพิธีปิดการฝึกอบรมหลักสูตรเร่งรัด นักเรียนนายสิบชุดที่ สิบเอ็ด และหลักสูตรส่งกำลังบำรุงชั้นต้น โดยมีพลจัตวาสมจิตกิติยราช หัวหน้ากรมการเมืองกองพลทหารราบที่ สี่ เป็นประธาน และด้านกองบัญชาการทหารเมืองบูรพาแขวงคำม่วน เปิดการฝึกอบรมการทหารการเมืองพลาธิการเทคนิคเพื่อเป็นการพัฒนาหน่วยและกำลังพลให้มีความเข้มแข็งในอนาคตนะกองบัญชาการทหารเมืองบูรพาแขวงคำม่วน ทั้งนี้หน่วยยังคงดำรงความต่อเนื่องในการลาดตระเวนเฝ้าตรวจและประสานบูรณาการกำลังป้องกันชายแดนที่ได้รับมอบให้เกิดความประสานสอดคล้องและมีประสิทธิภาพสูงสุดมีผลการปฏิบัติที่สำคัญดังนี้สถิติการปฏิบัติการตั้งด่านตรวจจุดตรวจจุดสกัดจำนวน หกร้อยหกสิบหก ครั้งการซุ่มเฝ้าตรวจจำนวน เก้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งการลาดตระเวนเฝ้าตรวจทางบกจำนวน เก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครั้งและการลาดตระเวนเฝ้าตรวจทางน้ำจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งพร้อมทั้งตรวจเยี่ยมรับฟังบรรยายสรุปผลการปฏิบัติงานของหน่วยขึ้นควบคุมทางยุทธการเพื่อเน้นย้ำการปฏิบัติภารกิจในการเฝ้าตรวจและป้องกันชายแดนในพื้นที่รับผิดชอบรวมถึงลงตรวจพื้นที่ดอนปลาแดกและหาดบ้านหนาดการจัดระเบียบพื้นที่และการแก้ไขปัญหาพื้นที่ชายแดนรองผู้บังคับการกองบังคับการควบคุมที่หนึ่งบรรยายพิเศษเรื่องปัญหาและการแก้ไขปัญหาด้านความมั่นคงตามแนวชายแดนให้ความรู้กับผู้นำชุมชนหมู่บ้านเพื่อเสริมสร้างเครือข่ายภาคประชาชนในการแก้ไขปัญหาด้านความมั่นคงตามแนวชายแดนในพื้นที่ของอำเภอว่านใหญ่ปฏิบัติภารกิจร่วมกับรองผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีประชุมหารือและประสานการปฏิบัติร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดนครพนมและจังหวัดมุกดาหารในการจัดตั้งที่บัญชาการทางยุทธวิธีกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีในพื้นที่รอยต่อทั้งสองจังหวัดจัดการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายและพระราชบัญญัติอื่นๆที่เกี่ยวข้องในการปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนให้กับหน่วยขึ้นควบคุมทางยุทธการเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องในการปฏิบัติงานโดยนายทหารพระธรรมนูญปฏิบัติภารกิจร่วมกับผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีตรวจพื้นที่ในการเตรียมการจัดตั้งที่บัญชาการทางยุทธวิธีกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีในพื้นที่อำเภอท่าพนมจังหวัดนครพนมปฏิบัติภารกิจร่วมกับผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีในโอกาสเดินทางมาเป็นประธานในการอบรมเยาวชนสมาร์ทฮีโร่เพื่อลดอบายมุขในชุมชนณโรงเรียนศรีโคตรบูรณ์อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมพร้อมทั้งเป็นประธานพิธีมอบพันธุ์ปลานิลจิตรลดาพระราชทานให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมปฏิบัติภารกิจร่วมกับผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีในโอกาสเดินทางมาเป็นประธานพิธีเปิดการฝึกอบรมพัฒนาศักยภาพผู้นำหมู่บ้านชุมชนและให้การต้อนรับคณะนักศึกษาหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพภาคที่สองรุ่นที่ห้าลงพื้นที่ทัศนศึกษาดูงานรวมทั้งร่วมกิจกรรม ซี เอส อาร์ ในพื้นที่อำเภอท่าพนมจังหวัดนครพนมปฏิบัติภารกิจร่วมกับรองผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีตรวจพื้นที่ในการเตรียมการจัดตั้งที่บัญชาการทางยุทธวิธีกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีณหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตนครพนมร่วมกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครพนมป้องกันจังหวัดนครพนมผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขานครพนมและหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ อำเภอธาตุพนมเข้าตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีเรื่องร้องเรียนผู้ประกอบการท่าทรายที่ขออนุญาตนำเข้าหินกรวดทรายจากประเทศลาวนำเรือมาดูดในพื้นที่ฝั่งไทยของห้างหุ้นส่วนจำกัดปอมุกดาหารโดยพิกัดของเรือดูดทรายห่างจากตลิ่งฝั่งไทย สี่ร้อยห้าสิบ เมตรห่างจากฝั่งลาว ห้าร้อยห้าสิบ เมตรจากการตรวจสอบกับชุดประสานงานประจำพื้นที่ชายแดนแขวงคำม่วนทราบว่าไม่ได้อนุญาตให้ส่งออกหินและทรายมายังไทยทางเรือรวมทั้งไม่ได้อนุญาตให้เรือไทยเข้ามาดูดในฝั่งลาวแต่อย่างใดปัญหาดังกล่าวได้นำเรียนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมได้ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงดังกล่าวเพื่อดำเนินการแก้ไขปัญหาตามอำนาจหน้าที่ของทางจังหวัดนครพนมต่อไปเข้าร่วมการประชุมแถลงแผนยุทธการและเปิดที่บัญชาการทางยุทธวิธีกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีรวมทั้งร่วมพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างการลักลอบการกระทำผิดกฎหมายในพื้นที่จังหวัดนครพนมและจังหวัดมุกดาหารรวมถึงร่วมตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ด่านศุลกากรณด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สามอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมและร่วมการประชุมศูนย์บูรณาการด้านการข่าวประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะที่บัญชาการทางยุทธวิธีกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกำหนดเป้าหมายและพื้นที่เพ่งเล็งจนทำให้สามารถนำไปสู่ผลการตรวจยึดในพื้นที่รับผิดชอบดังนี้พระราชบัญญัติยาเสพติดจับกุมหกครั้งผู้กระทำความผิดสี่รายของกลางยาบ้า สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบสาม เม็ดโดยเปรียบเทียบถือว่ามีสถิติการจับกุมยาเสพติดจากรอบเดือนที่ผ่านมามียอดลดลงทั้งนี้มีผลมาจากงานด้านการข่าวในพื้นที่มีประสิทธิภาพจนสามารถสกัดกั้นการลักลอบนำเข้ายาเสพติดโดยมีการจับกุมที่สำคัญดังนี้กองบังคับการควบคุมที่หนึ่งโดยสถานีเรือนครพนมสามารถตรวจยึดของกลางยาบ้า สองหมื่นสองพัน เม็ดบริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมพระราชบัญญัติศุลกากรผลการจับกุมสามครั้งผู้กระทำผิดหนึ่งรายพระราชบัญญัติป่าไม้มีการจับกุมจำนวนหนึ่งครั้งของกลางไม้พยุงสามสิบเอ็ดท่อนการประสานความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านเข้าร่วมโครงการเสริมสร้างความสัมพันธ์และความเข้าใจอันดีกับประเทศเพื่อนบ้านในระดับพื้นที่แขวงสะหวันนะเขตกับจังหวัดมุกดาหารณโรงแรมพลอยพาเลสใช้กลไกของชุดประสานงานประจำพื้นที่ชายแดนไทยลาวเข้าเจรจาประสานการขอคืนเรือดูดทรายของผู้ประกอบการห้างหุ้นส่วนจำกัดอิ่มทั่วบริการที่ถูกกองร้อยทหารชายแดนที่สามหนึ่งสามตรวจยึดเนื่องจากได้รุกล้ำเข้าไปดูดทรายใกล้เขตแดนพื้นที่ฝั่งเมืองหินบูนแขวงคำม่วนโดยไม่มีเอกสารขออนุญาตที่ถูกต้องจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวกับพันโทไมมนอุดยุราชหัวหน้าแผนกทหารชายแดนเป็นผู้แทนชุดประสานงานประจำพื้นที่ชายแดนลาวไทยแขวงคำม่วนร่วมเจรจาจึงยินยอมปล่อยเรือดูดทรายกลับไทยและได้มีการว่ากล่าวตักเตือนผู้ประกอบการรวมทั้งได้แลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกับพันโทธนูศรจินดาวงศ์ชุดประสานงานประจำพื้นที่ชายแดนแขวงสะหวันนะเขตแจ้งว่ากองร้อยทหารชายแดนที่สามสองสามจับกุมชายไทยสามรายชาวอำเภอว่านใหญ่พร้อมเรือติดเครื่องยนต์จำนวนสองลำบริเวณบ้านท่าสว่างเมืองไซบุรีแขวงสะหวันนะเขตตรงข้ามกับบ้านสองปอตำบลโป่งขามอำเภอว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหารจากการสอบสวนให้การว่าเดินทางมารับยาเสพติดเพื่อนำข้ามไปยังฝั่งไทยทางเราจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปแผนการปฏิบัติงานในห้วงต่อไปจัดกิจกรรม บี แอล โอ ร่วมกับอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารและนครไกรสอนพรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขตในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงเรียนบ้านท่าไข่ตำบลนาศรีนวลอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารกองบังคับการควบคุมที่หนึ่งขอจบบรรยายสรุปผลการปฏิบัติงานที่สำคัญประจำเดือนมิถุนายน สอง พันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อกรุณาทราบแต่เพียงเท่านี้ครับ